สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว CHANICHIDA สุขแสน B6534479 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องระบบไบโอแก๊สหรือว่าก๊าซชีวภาพนะคะ ก๊าซชีวภาพในฟาร์มหมูคือการนำมูลสุกรและน้ำล้างคอกมาหมักในบ่อปิด เพื่อผลิตแก๊สมีเทนสำหรับใช้เป็นพลังงานทดแทนนะคะ ซึ่งปัจจุบันถือเป็นระบบมาตรฐานที่ฟาร์มหมูส่วนใหญ่ต้องมี เพราะช่วยลดทั้งกลิ่นเหม็นและลดค่าไฟค่ะ การทำงานและประเภทของระบบที่นิยมใช้นะคะ ขั้นตอนการทำงานนะคะ กระบวนการหลักๆ คือ 1. บ่อรวบรวมค่ะ น้ำเสียและมูลหมูจากคอกจะไหลมารวมกันที่บ่อรวบรวมค่ะ เพื่อปรับสภาพและแยกเศษขยะชิ้นใหญ่ออกค่ะ 2 นะคะ บ่อหมัก น้ำเสียจะถูกส่งเข้าบ่อหมักที่ระบบปิดไร้อากาศนะคะ แบคทีเรียจะเข้าย่อยสลายของเสียและคายก๊าซมีเทนออกมาค่ะ กากตะกอนที่เหลือนะคะ กลายเป็นปุ๋ยชีวภาพค่ะ 3. ส่วนที่เก็บก๊าซนะคะ ก๊าซที่ได้จะลอยไปเก็บไว้ในถุงบอลลูนนะคะ หรือส่วนยอดของบ่อที่โป่งพองขึ้นมาค่ะ 4 นะคะ สามารถนำไปปั่นไฟใช้เดินเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเพื่อใช้ในฟาร์ม เปิดพัดลมโรงเรือน ไฟแสงสว่างได้ค่ะ 5 นะคะ บ่อบำบัดขั้นหลังนะคะ น้ำที่ผ่านการรีดก๊าซออกแล้วจะไหลไปสู่บ่อผึ่งเพื่อบำบัดให้สะอาดขึ้นก่อนปล่อยทิ้งหรือนำไปรดหญ้าค่ะ ประเภทของบ่อหมักที่นิยมใช้ในไทยนะคะ ระบบไบโอแก๊สมีหลายแบบ แต่ที่เจอบ่อยที่สุดในฟาร์มหมู มีหลักๆ 2 แบบคือ 1 แบบบ่อคลุมค่ะ เป็นที่นิยมที่สุด ลักษณะคือเหมือนบ่อดินขนาดใหญ่ แต่มีแผ่นพลาสติกสีดำ วัสดุเป็น
หลังจากที่เราทำให้ขี้หมูใสโดยผ่าน
HDPE หรือว่า PVC คลุมปิดปากบ่อไว้ทั้งหมดจนป่องพอง
ท่อผ่านบ่อตรงนั้นนะคะ มันก็จะไหลมาที่บ่อกด
เหมือนหมอนยักษ์ค่ะ
ตรงนี้
ข้อดีราคาถูกที่สุด
พอเปลี่ยนให้เป็นกรดเสร็จ
ก่อสร้างง่ายเก็บก๊าซได้เยอะ
ก็จะส่งตามท่อไปที่
ในตัว
อันนั้นเขาเรียกอะไรนะไอถุง
อยู่ที่ใต้ผ้าใบอะค่ะ
ลมๆอ่ะ
เหมาะกับฟาร์มหมูขนาดกลางถึงใหญ่
เขาเรียกอะไรโรงอะไร
ระบบไบโอแก๊ส
ที่มี
เออไบ
ไอตรง
พื้นที่
โอแก๊ส
ไอเนี่ยโอเค
เยอะค่ะ 2 แบบถังหมักนะคะ UASB หรือว่า
พอผ่าน พอมาที่บ่อกดเสร็จ
CSTR นะคะ
ก็จะไปที่ระบบไบ
ลักษณะเป็น
ใช่
ถังคอนกรีตหรือถังเหล็ก
โอแก๊สตรงนั้น
ไฮโดรเจนซัลไฟด์แล้วก็จะส่งเข้าไปในระบบอันนี้
สูงทรงสูงใช้เทคนิคให้ตะกอนแบคทีเรียลอยตัวกรองน้ำเสีย
โอเค พอเข้าไปที่ไบโอแก๊ส
ข้อดีใช้พื้นที่น้อยประสิทธิภาพสูงมาก
มันจะดูดเข้าไป 5,000 5,000อะไรนะไอ้มุก 5,000เท่าไหร่
ผลิตแก๊สได้เยอะ และเร็วกว่าแบบบ่อดินค่ะ
เขาจะ
เหมาะกับฟาร์มที่มีพื้นที่จำกัดหรือต้องการประสิทธิภาพ
เอาเข้าไป 5,000เออ มือ
โอเค
สูงสุด
จำ
อันนี้ท่อตรงนี้เป็นท่อ
ประโยชน์ที่น่าจะได้รับ
ส่งอะไรนะขี้หมู ที่ใส่แล้ว
ระบบไบโอแก๊สนะคะก็คือ
ใช่ไหม อันนี้คือท่อ
ลดค่าไฟได้ค่ะ
ใช่มาที่
ฟาร์มขนาดใหญ่สามารถผลิตไฟฟ้าใช้ได้เองเกือบ
บ่อแรกนะคะ
100% ในช่วงกลางวัน
ที่ใส่แล้วดิแล้วก็ส่งไปบ่อสอง
2. หมดปัญหาเรื่องกลิ่นค่ะ
จะเป็นบ่อที่ถูก น้ำขี้หมูไหลมานะครับมาจากโรงเลี้ยง
หมดปัญหาเรื่องกลิ่นเพราะระบบเป็นแบบปิดสนิท
ใช่มาจาก
กลิ่นขี้หมูจึงไม่ฟุ้งกระจายไปรบกวนชุมชนค่ะ
โรงนะครับจะปล่อยน้ำไหล
3. ได้ปุ๋ยฟรีกากตะกอนที่เหลือจากการหมัก สลัดเป็นปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงขายได้หรือ นำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ สุดท้าย ต่อไปเป็นระบบไบโอแก๊สของฟาร์มมทสนะคะ ส่วนแรกนะคะคือส่วนเตรียมการทำหน้าที่เตรียมน้ำเสียให้พร้อมก่อนเข้าสู่ถังหมักค่ะ โดยจะมีบ่อรวบรวมทำหน้าที่รับน้ำเสียจากแหล่งต่างๆ เช่น คอกหมูมารวมกัน เพื่อปรับความเข้มข้นและปริมาณน้ำให้สม่ำเสมอกันค่ะ ก็จะมีตะแกรงดักขยะทำหน้าที่ดักเศษขยะชิ้นใหญ่พลาสติกเศษไม้เพื่อไม่ให้ท่ออุดตันนะคะ แล้วก็จะมีท่อบ่อดักทรายทำหน้าที่ให้ทรายหรือดินตกตะกอน แยกออกจากน้ำเสียป้องกันไม่ให้ทรายเข้าไปถมก้นบ่อหมัก จนตื้นเขินค่ะ ส่วนของการผลิตก๊าซนะคะ ก็จะมีบ่อหมักทำหน้าที่หมักย่อยสลายสารอินทรีย์ ในสภาวะไร้อากาศโดยจุลินทรีย์จะเปลี่ยนของเสียให้กลายเป็นก๊าซมีเทนค่ะ ส่วนเก็บก๊าซนะคะทำหน้าที่เก็บก๊าซที่ผลิตได้ เพื่อสำรองไว้ใช้ในระบบบ่อคลุม ตัวผ้าใบด้านบนจะทำหน้าที่เป็นถังเก็บก๊าซไปในตัวค่ะ ส่วนที่3นะคะคือส่วนส่งและปรับปรุงคุณภาพก๊าซนะคะทำหน้าที่ลำเลียงและทำความสะอาดก๊าซก่อนนำไปใช้ค่ะ ก็จะมีชุดดักน้ำนะคะทำหน้าที่ดักไอน้ำที่ควบแน่นในท่อก๊าซแล้วระบายทิ้งป้องกันน้ำเข้าเครื่องจักรค่ะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นชุดกรอง ก๊าซซัลเฟอร์นะคะทำหน้าที่กรองก๊าซไข่เน่าหรือว่าไฮโดรเจนซัลไฟด์ค่ะ ออกจากก๊าซชีวภาพเพราะสารนี้มีฤทธิ์เป็นกรดกัดกร่อนโลหะและเครื่องยนต์เสียหายได้ค่ะ ต่อไปเป็นเกจวัดแรงดันนะคะทำหน้าที่บอกระดับแรงดันก๊าซภายในระบบว่ามีมากหรือน้อยเกินไป หรือไม่นะคะ ส่วนของความปลอดภัยนะคะ ป้องกันระบบระเบิดหรือว่าเสียหายนะคะ มีชุดเผาก๊าซทิ้งทำหน้าที่เผาก๊าซส่วนเกินทิ้งในกรณีที่ผลิตก๊าซได้เยอะเกิน ความต้องการหรือเครื่องจักรเสียเพื่อลดแรงดันในบ่อไม่ให้ผ้าใบแตกค่ะ ก็จะมีวาล์วนิรภัยนะคะทำหน้าที่ระบายแรงดันอัตโนมัติเมื่อแรงดันสูงเกินพิกัดค่ะ ส่วนที่นำไปใช้ประโยชน์ในระบบนี้นะคะ เปลี่ยนก๊าซให้เป็นพลังงานได้ค่ะ เครื่องยนต์ดัดแปลงที่ใช้ก๊าซชีวภาพเป็นเชื้อเพลิงเพื่อปั่นกระแสไฟ หม้อไอน้ำใช้นำก๊าซไปเผาเพื่อเอาความร้อนโดยตรง เช่นใช้ต้มน้ำหรือว่ากกลูกหมูได้ค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะก็คือส่วนบำบัดหลังการหมักนะคะ เป็นการจัดการกากของเสียที่เหลือนะคะ ก็จะมีลานตากตะกอนรับกากตะกอนจากก้นบ่อมาตากแห้งเพื่อนำไปทำปุ๋ย หรือว่าบ่อผึ่งนะคะ รับน้ำใสที่ล้นออกมาจากบ่อหมักมาบำบัดฆ่าเชื้อโรคด้วยแสงแดดก่อนปล่อยสู่ธรรมชาติได้ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการสรุปจากอาจารย์นะคะ
เอาฟังครูก่อนลูกอย่าเพิ่งมาก่อนมาก่อนอันนี้คือระบบไบโอแก๊สฟาร์มหมู เวลาที่น้ำเสียจากโรงเรือนเนาะก็คือฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยค่ะ ประเด็นก็คือเวลาที่น้ำมันไหลมาเนี่ยครูจะให้เขาพักตรงบ่อก่อนนะคะ ให้พักบ่อหนึ่งแล้วก็ลงไปบ่อสองเหตุผลที่ครูต้องให้พัก เพราะว่าครูไม่ต้องการขี้เป็นก้อนๆโอเคป่ะครูต้องการอะไรคะครูต้องการน้ำใสๆอาจารย์ต้องการน้ำใสแล้วบำบัดทำไม เอาก็บำบัดไม่ให้มันมีกลิ่นถามจริงมีกลิ่นไหม
มี
มีค่ะ จริงอ่ะ
นิดเดียว
นิดเดียว นิดเดียว ถ้าเทียบกับฟาร์มหมูทั่วไปใช่ไหมคะมันไม่มีกลิ่น ถ้าเป็นหน้าหนาวก็จะมีกลิ่นหน่อย ถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยค่อนข้างจะบำบัดดี คุณจะเห็นว่าคุณจะมีท่อดูดออกจากบ่อที่สองใช่ไหมคะ ใช่ป่ะบ่อที่สองเหตุผลก็คือครูต้องการให้มันตกตะกอนบ่อหนึ่งปุ๊บแล้วก็ไปตกในบ่อสองโอ้ยไอ้หนุ่มอย่าคุยลูกเสร็จแล้วก็ดูดจากบ่อสองตรงนั้นใช่ไหมคะ เข้าไปบ่อข้างบน บ่อข้างบนตรงนั้น เนี่ย เห็นไหม บ่อตรงนั้นเขาเรียกว่าบ่ออะไรคะบ่อสภาวะกรด
เออกูมีเรื่องกล้อง
วิธีการก็คือบ่อนั้นต้องเป็นอะไรคะเอาฟังลูกต้องเป็นอะไรคะเป็นกรด คือ pH ต้องน้อยกว่า7จำไว้นะคะ pH ต้องน้อยกว่า7แต่เข้าผ้าใบปุ๊บ pH มากกว่า7ค่ะ ทำยังไงมันถึงเป็นได้ ครูเล่นกล
เป็นแม่มดน้อยโดเรมีหรือเปล่าคะ เสก pH
นี่คือลักษณะเฉพาะของไบโอแก๊สที่ทำถูกนะคะบ่อสภาวะกรด pH ต้องน้อยกว่า 7 ท่อเดียวกันนะคะจากใส่ท่อเดียวกันนี่แหละจากบ่อหนึ่งมาใส่บ่อหนึ่งมันกลายเป็น7เลยค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะอะไร ใครทำแลบ8แล้วเพราะอะไร
เพราะมันไม่มีอากาศหรอคะ
เพราะมันมี alkalinity แล้วจุลินทรีย์ที่อยู่ในบ่อผ้าใบ กับในบ่อข้างบนเนาะบ่อน้ำมันเป็นคนละชนิดค่ะ มันเป็นคนละชนิด เพราะฉะนั้นเนี่ยความสามารถของเขาคือถ้าเป็นบ่อผ้าใบเนี่ยความสามารถของเขาคือเปลี่ยนจาก volatile fatty acid VFA คุณนั่นแหละให้เป็นมีเทน โดยที่มันใช้จุลินทรีย์ methanogenesis bacteria แต่ถ้าบ่อข้างบนเนี่ยมันเป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่เปลี่ยนเป็น VFA ก็คือ acidogenesis bacteria ถ้าสมมุติว่าคุณทำปุ๊บแล้วคุณเก็บเนาะเก็บน้ำไปว่า pH ได้น้อยกว่า7ปุ๊บทำไงคะ ทำไงนั่นแหละ8คุณเติมโซดาไฟใช่ไหมนั่นแหละค่ะเติมโซดาไฟ โรงงานจริงๆก็เติมโซดาไฟถ้าไม่รู้เทคนิคนี้ก็คืออย่างที่ครูเจอนะคะก่อนที่ครูจะไปเป็น consult เนี่ยเขาเติมวันละ10,000คือวันละตัน30วันก็300,000พอครูไปทำปุ๊บครูทำไงรู้ไหม ขนน้ำขี้หมูใสๆไปใส่ค่ะ pH มันขึ้นเลยไม่ต้อง เติมโซดาไฟเสียค่ารถตอนนั้น เที่ยวละ200รู้ได้ยังว่าทำไมคุณต้องพามาดูไง เพราะถ้าฟาร์มหมูเนี่ย alkalinity มันสูงค่ะ 3,000 4,000 5,000 8,000 ถ้า alkalinity สูงอย่างแลบ8คุณไม่ควรจะเติมโซดาไฟ alkalinity มันสูงใช่ไหม มันสูง คือฟาร์มหมูเนี่ยไม่ต้องเติมโซดาไฟเลยนะคะถ้าใครเติมเนี่ยจ้างลูกศิษย์ครูในนี้ไปเป็นที่ปรึกษาได้เลย เอาน้ำใสๆไปใส่ pH มันขึ้นเลยค่ะ แทนที่คุณจะเติมโซดาไฟใช่ไหมคะ วันละ10,000อ่ะ เดือนละ300,000เปลี่ยนใหม่ค่ะเอาน้ำขี้หมู แต่บอกก่อนนะต้องใสๆนะคะไม่ใช่ไปตักเอาขี้หมูอุ้ยอาจารย์อยากได้ alkalinity เยอะไปตักเอาขี้เป็นก้อนๆเทใส่ได้อะไรคะไฮโดรเจนซัลไฟด์ได้อะไรคะ เจนพังค่ะ เพราะ generator เดี๋ยวครูจะพาเดินเนี่ยเขาจะไม่ชอบไฮโดรเจนซัลไฟด์เลยเพราะฉะนั้นครูถึงมีตัวกำจัดไฮโดรเจนซัลไฟด์ก็คือเหล็กประจุศูนย์เดี๋ยวครูพาไปดูเนาะในแท้งอะค่ะเข้าไป 5,000 นะคะ 5,000 มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะหลังจากที่ผ่านตัวเหล็กประจุศูนย์ที่ครูใส่ลงไปเนี่ยเหลือศูนย์ค่ะ เหลือศูนย์ซึ่งองค์ความรู้ตรงเนี้ย แม้แต่เดี๋ยวนี้เขาก็จ้างกันนะคะ ที่ครูบอกว่าทำไมปั่นไฟถึงปั่นไม่ได้ เพราะว่ามันมีไฮโดรเจนซัลไฟด์ถ้ามีปุ๊บ แล้วตัว gen เนี่ยอย่างเครื่องเนี้ย1.5 ล้านแต่ถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆก็20 ล้าน เป็นไงคะ พัง ที่ครูบอกว่าบริษัทหนึ่งสร้างมา7 ปี ปั่นไฟไม่ได้ครูไปทำให้อยู่2 เดือน3 เดือนได้เดือนละ3 ล้านค่ะ นี่คือเหตุผลที่ทำไมครูถึงต้องให้คุณดูว่ามันพองไหมเนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยเปิดทิ้งทุกอาทิตย์นะคะ เพราะมันเยอะมากทำไบโอแก๊สกับครูนะคะ ไม่มีว่าไม่ขึ้นมีแต่มากจนถังแตกค่ะ ถังแตกกับปล่อยทิ้ง คือการเรียนนะคะ เราต้องรู้เทคนิคและต้องเรียนกับใครคะเรียนกับคนเก่งค่ะใช่ไหมใช่ไหมต้องเรียนกับคนเก่ง เพราะครูไม่กักครูปล่อยหมด ถ้าอยากรู้เยอะก็โปรเจกต์เยอะหน่อย เพราะว่าเดินเข้าฟาร์มบ่อยใช่ไหมเดินเข้าฟาร์มบ่อยเก็บขี้หมูขี้วัวขี้ควายเก็บทุกอย่าง แต่ถ้าเรียนแบบเนี้ยก็บอกไปเลยอะไรที่คุณอยากรู้ แต่ถ้าอยากได้ลึกมันก็ต้องทำโปรเจกต์อยู่นานๆแบบนั้นอ่ะ จะรู้ทุกอย่าง จะรู้ว่าถ้าหน้างานไฮโดรเจนซัลไฟด์สูงแก้1 2 3 4ถ้าหน้างานมีอะไรคะ มี VFA ต่ำแก้ยังไง pH drop แก้ยังไงอันนั้นคือทำโปรเจกต์จะรู้หมดทุกอย่าง รู้ดีไซน์รู้อะไรรู้ทุกอย่าง ออกแบบจบออกไปก็เปิดบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
ต่อไปก็จะเป็นภาพรวมบรรยากาศของฟาร์มหมูทั้งหมดนะคะ
ถามจิวเอาก็ได้ว่ามันทำงาน แต่มันก็รู้
ศึกษาอะไรคะ อุ้ยทุกคนคะเพื่อนหนูจะฆ่าตัวตายค่ะช่วยด้วย มันเป็นกฎนะอยู่ลงสีอยู่ลง
เมื่อกี้เกือบตายจริง
เรที
5 นาทีน่าจะพอแหละ
ข้างหน้าจะเป็นฟาร์มไก่ ใช่ เรากำลังจะออก ไก่โคราชเป็นเหมือน
นี่คือเรากลับเลย
ยิ้มไปเรียนไปยัง เรียนอาสดายังหรือว่าเรียนตรงนี้กับน้อง
กำลังเรียนทำเนี่ย